มีไหมน่ะไม่มีหรอกปะ
ไม่มีถ้ามีไฟกับมี
ไม่มียังไงนั่นน่ะไฟเพบเพบ
ไฟกระพริบ แม่ติดเข็มขัดด้วย
อีหมอนี่มาอีกแล้ว
คือคิมขัน
อีกแล้ว
ขวดเบียร์ขวดอะไรเราอยู่นี่เป็นไรมั้ย
โอ้ยขวดเบียร์แต่เราไม่ได้กินเลย
อืม
แรกๆก็ให้เงินใช้อยู่หรอก
ฮะ
แรกๆก็ให้เงินใช้อยู่หรอก
อืมพอทุกวันนี้นะ
สวัสดีครับ วันนี้วันที่สิบเก้า
วันนี้
มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ถามว่า เศษเงินพอให้ใช้บ้างไหม
เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาที พบกับผมธนกิจวิจิตรรุ่งอรุณนะครับ ตะโกอีกแล้วครับผม
เก็บเพิ่งจะไลฟ์หรือว่าแกไลฟ์มาตั้งแต่ หนูก็เพิ่งไลฟ์มาตั้งแต่
ตะโกตะโกเฉลิมพระเกียรติสภ.เฉลิมพระเกียรติ
ไปไปงานไปงานนี่เลยไปถามผู้ทหาร ทหารมา
นะครับสภ.เฉลิมพระเกียรติครับ
ไม่พอจะมีตังค์ไม่ต้องให้กินทั้งคน
นั่นไง
ผมกำลังทำเรื่องนะครับ ไปยังผู้การจังหวัดบุรีรัมย์นะครับว่าสภ.เฉลิมพระเกียรติเนี่ยได้รับคำสั่งให้ตั้งจุดตรวจทุกวันเลยครับ
อะไร
นะเวลานี้ครับประมาณ สิบ แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับหกโมงถึงสามทุ่ม
กลับบ้านไปพัก
กวดขันวินัยจราจรนะครับ
ตายยังจะมาขอ
เนี่ย
มาจื่นทำไมโซโฟนั่งรองเนี่ย
อืม
นะดูสิครับ
เอา แถลงได้สอบ
ดูฮะ จุดตรวจข้างหน้า กวดขันวินัยจราจรนะฮะ
เราเป็นงานกีฬาทหาร ทหารน้อยน้อย
อืมอืม
สวัสดีครับผม
อืม
อ๋อตั้งอยู่แล้วเหรอฮะเนี่ย ตั้งทุกวันเลย วันนี้ได้รับอนุญาตตั้งด่านใช่ไหม วันนี้สารวัตรมาไหม อยู่ใช่ไหม เออ
อืม เชิญนี่เชิญพาไปไหน
เนี่ย
เชิญให้กลับบ้านเหรอ
เขาบ่อยากให้ไหนเขากับเบี้ยเดี๋ยวนะ
ไปหลวงไปหลวง
ตำรวจมั่วอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งสักห้านาทีสักสิบนาที สิบนาที
สตาร์ท สตาร์ทเครื่องให้หลานดูเด้อยังสั่น
ไปทำไม
ไม่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปไปเก็บข้อมูลแป๊บหนึ่งสักสิบนาทีไม่นานหรอกเพราะว่า
โอ้
แกไลฟ์สดแม่
ไลฟ์สดไลฟ์สดหนึ่งเดี๋ยวจะเอาฝากผู้การหน่อยเพราะผู้การเขา เพราะว่ากำลังทำหนังสือกันโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลงแป๊บหนึ่งพอดีมี หลานตัวน้อยอยู่ด้วยแต่ว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยว พาชมนิดหนึ่ง แป๊บเดียว สิบนาทีหน่อย สวัสดีครับผม โอ้ เฉลิมพระเกียรติครับผม เอ๊ะผมเห็นไม่ใช่ออกใบสั่งอย่างเดียวนะ เห็นมี ที่ตู้กระจกเปิดด้วย นะผมกำลังทำเรื่องไป อสอบถามผู้การจังหวัดอยู่นะ นะครับ ผู้การจังหวัดบุรีรัมย์ เนี่ยรถตู้เนี่ยเอาง่ายเนี่ยนะ โอ้เฉลิมพระเกียรตินี่สุดยอดมากเลยสภ.เฉลิมพระเกียรติ เดี๋ยวผมเก็บข้อมูลให้ผู้การจังหวัดหน่อยจังหวัดบุรีรัมย์เนาะ นะ เห็นสารวัตรบอกว่าได้รับคำสั่งจาก ได้รับคำสั่งจากผู้การจังหวัดบุรีรัมย์นะ ผมก็เลยกำลังทำหนังสือไปอยู่ตอนนี้ไม่ต้องรบกวนเจ้าหน้าที่หรอครับ เพราะว่า เอ่อ เพราะว่าท่านสารวัตรบอกว่าได้รับคำสั่งจากผู้การจังหวัดบุรีรัมย์ ว่าให้ ตั้งจุดตรวจกวดขันวินัยจราจรนะฮะ ผมธนกิจวิจิตรรุ่งอรุณนะครับผม คือเจ้าหน้าที่สภ.เฉลิมพระเกียรติเนี่ย อัธยาศัยดีครับผมก็เลยไม่อยากจะรบกวนการปฏิบัติหน้าที่นะเพราะว่าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ เนี่ยฮะสีสัน ผมก็เลยจะเก็บแค่ข้อมูลนะครับเเก็บแค่ ไลฟ์สดนะเพื่อประกอบคำร้องเรียนนะครับ มีประชาชนนะฮะร้องเรียนมาเยอะ นะซึ่งเป็นเขตพื้นที่ในจังหวัดบุรีรัมย์ที่เป็นพื้นที่ของผมด้วยนะครับ ผมว่าสภ.เฉลิมพระเกียรติสภ.ประโคนชัยนะ อันดับหนึ่งอ่ะสภ.เฉลิมพระเกียรติอันดับสองคือสภ.ประโคนชัยที่ได้รับการร้องเรียนจากประชาชนเยอะที่สุดนะครับส่วนสภ.นางรอง เป็นพื้นที่ที่ผมอยู่นะครับก็ ท่านผู้กำกับแล้วก็สารวัตรจราจรนะครับอีกหลายท่านนะครับในสภ.ก็ ท่านไม่ไม่ตั้งนะครับนะท่านไม่ตั้งมาหลายปีแล้วทุกป้อมด้วยนะพื้นที่ที่ตั้งจุดตรวจอะไรแล้วแต่นะครับ นะก็เป็นแบบอย่างที่ดีมากนะครับก็ท่านได้รับฟังนะผู้กำกับสภ.นางรองเป็นแบบอย่างนะครับที่ ไม่มีการตั้งจุดตรวจ อะไรเกี่ยวกับ กวดขันวินัยจราจรนะครับมีช่วงเช้านะครับเจ้าหน้าที่จราจรก็ไปดูแลเรื่องประชาชนนักเรียน นะดูแลนักเรียนนะครับที่ตามโรงเรียนนะครับตามแยก นะครับช่วงนะ เรียกว่าประชาชนเนี่ยครับส่งลูกหลานไปโรงเรียนเนี่ยนะ เรียกว่าเจ้าหน้าที่จราจรของสภ.นางรองนี่ก็ก็จะไปอำนวยความสะดวกนะครับตามหน้าโรงเรียน นะครับช่วงเช้ากับช่วงเย็นเนี่ยซึ่งผมประทับใจมากเลยที่นางรองนะครับเป็นแบบอย่างที่ดีมาก นะเอ่อเอาง่ายๆเลย ถ้าประชาชนคนใดนะครับที่ท่านใดใช้รถใช้ถนนที่ผ่านสภ.นางรองแล้วได้ เจอความไม่สะดวกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ ให้แจ้งมาที่ผมได้เลยนะครับเพราะว่าในพื้นที่ที่ผมอยู่ นะครับทั้งผู้กำกับนะครับสารวัตรจราจรเนี่ยก็จะให้ความสำคัญต่อประชาชนมากวันที่ผมร้องเรียนเนี่ย นะท่านก็แบ่งรับแบ่งสู้นะครับ นะแบ่งรับแบ่งสู้นะครับแล้วก็ ผมก็บอกว่ามันอันตรายนะครับตั้งสามแยกไฟแดงบ้างอะไรบ้างเงี้ย นะครับแต่เมื่อท่านก็บอกว่าท่านสารวัตรจราจรบอกว่า ท่านก็ใช้ความระมัดระวังแล้วก็อำนวยความสะดวกถึงแม้แต่มีการตั้งด่านก็อำนวยความสะดวก ไม่มีแน่นอนแต่หลังจากนั้นพูดกับผมไม่ถึงหนึ่งเดือนนะครับ ก็เกิดเหตุการณ์นะครับรถชนกันตรงด่านเลยหน้าด่านเลยเจ้าหน้าที่ตำรวจและ ผมผ่านมาพอดีนะครับช่วยกันยกรถนะครับรถสิบล้อเบียดรถเก๋งนะครับทั้งสองฝั่งกันตั้งจุดตรวจจนท่านได้ยอมรับว่าโอ้มันเกิดปัญหาจริงตามที่ผม ได้รับการร้องเรียนมาแล้วก็เกิดปัญหาเรื่องของการจราจรและเกิดอุบัติเหตุ นะครับหลังจากนั้นนะครับ ผมก็ได้ ร้องเรียนแล้วก็ดำเนินคดีกับ เจ้าหน้าที่จราจรจน มีปัญหาได้ยกย้ายกันนะครับนะที่สภ.นางรองหลังจากนั้นผู้กำกับก็ไม่อนุญาตให้ตั้งด่านเลยก็ถือว่าเป็นการปรับปรุงแก้ไขที่ดีอะครับ ขอ นะชื่นชมนะสภ.นางรองนะครับแต่สภ.เฉลิมพระเกียรติ นะตะโกสามแยกตะโกเนี่ยนะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับอัธยาศัยดีมากทุกท่านทุกคนเลยนะครับอัธยาศัยดีมาก นะครับก็เวลาผมมาก็ทักทายกันนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วอธิบายผมได้ดีมากแต่ประเด็นคือมีประชาชนร้องเรียนนะครับนะผมก็เลยต้องมาดูให้นะครับเป็นเกือบทุกๆวันนะครับวันนี้ก็ผ่านมาก็ ตอนนี้ผมทำหนังสือนะครับแล้วก็ทำรวบรวมพยานหลักฐานเกี่ยวกับการตั้งจุดตรวจ ว่าเป็นเวลาที่ต้องกวดขันวินัยจราจรเนี่ยท่านคิดว่ามันสมควรไหมล่ะครับ นะถ้ากลางวันเนี่ยผมยังคิดว่ามันน่าจะตั้งน่าน่าจะต้องกวดขันนะนะ แต่ช่วงเวลากลางคืนเนี่ยช่วงหกโมงถึงสองทุ่มเนี่ยไอ้สามทุ่มเนี่ยผมว่ามันไม่สมควรที่จะมากวดขันวินัยจราจรนะนะ นะครับก็ตอนนี้นะครับอันดับหนึ่งเลยเส้นเดชอุดมเนี่ยครับอ่าเช่นอ่าเดชอุดมโชคชัยเนี่ยมีสภ.เฉลิมพระเกียรติตะโกนะครับสามแยกตะโกกับสภ.ประคนชัยนะครับ ซึ่งจริงๆนะผมก็รู้จักกับท่านนายตำรวจหลายท่านนะครับในพื้นที่แต่ผมเข้าใจในเรื่องเกี่ยวกับส่วนของฝ่ายปฏิบัตินะ นะครับแล้วผมก็รู้ว่าอะไรคืออะไรนะผมก็ไม่ใช่คนที่ไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับในพื้นที่แต่ประเด็นสำคัญคือเมื่อมีประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนตามรัฐธรรมนูญเนี่ย ได้รับการร้องเรียนมาอย่างมากในซึ่งผมอยู่ในพื้นที่นะครับหลายคนก็จะมองว่าเอ๊ะทำไมผมละเลยนะผมทำไมไปร้องเรียนในเขตพื้นที่อื่นไม่มา ดูในเขตพื้นที่ตัวเองเนี่ยผมก็เจอมาเยอะนะเจอย้อนสอนมาเยอะ แต่วันนี้ผมก็เลยมาดูให้นะครับว่า ตอนนี้มีสภ.เฉลิมพระเกียรติกับสภ.ประคนชัยนะครับที่ ที่มีการขยันในการตั้งจุดตรวจกวดขันวินัยจราจรช่วงกลางคืนเนี่ย นะครับ นะครับเนี่ย นะซึ่งมีสารวัตรจราจรนะครับเนี่ยท่านก็ยืนอยู่เนี่ยผมไม่รบกวนท่านหรอกนะเพราะเหมือนที่บอกครับเวลาผมไปสอบถามไปพูดคุยด้วยก็ได้รับ เรียกอะไร คำตอบเดิมๆ นะ คำตอบเดิมๆนะครับนะผมบอกเลยท่านจะอ้างอำนาจอ้างกฎหมายยังไงก็แล้วแต่แต่ประเด็นคือ นะครับประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยได้รับผลกระทบหรือไม่นะครับในการที่ท่านมากวดขันวินัยจราจรในช่วงนี้ นะครับก็ว่ากันไป นะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลองตรวจสอบที่ผู้การจังหวัดนะครับว่า เดี๋ยวจะมอบคลิปแล้วก็พยานหลักฐานต่างๆส่งให้ผู้การจังหวัดนะครับ วันนั้นที่ผมโทรหาผู้การจังหวัดไม่ติดเนี่ยหลังจากนั้นไม่รับสายหลังจากนั้นผู้การจังหวัดได้โทรกลับมาหาผมนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับผู้การจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยนะครับโทรกลับมาแล้วก็ผมได้พูดคุยร้องเรียนทางโทรศัพท์เบื้องต้นแล้วท่านบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบให้อีกครั้งหนึ่ง นะครับจริงๆเนี่ยท่านไม่ต้องรอตรวจสอบหรอกเพราะว่าการอนุมัติเนี่ยท่านก็ต้องดูอยู่แล้วว่าท่านมีการอนุมัติในการตั้งจุดตรวจกวดขันวินัยจราจรเนี่ยเวลาใดบ้างนะครับ นะเขตพื้นที่มันก็ไม่มีมากหรอกครับ นะมีรถบรรทุกเยอะนะช่วงนี้ ก็ว่าไปนะครับหลายพื้นที่นี่ผมร้องเรียนไปเนี่ยนะครับผู้การจังหวัดนะครับบางพื้นที่ก็ช่วยแถ แก้ตัวให้กับลูกน้องนะครับก็ถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นแบบนี้ถ้าลูกน้อง ปฏิบัติหน้าที่ใช้อำนาจหน้าที่ทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับในการที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อผลประโยชน์เพื่อทุจริตเนี่ยนะท่านก็ต้องรับด้วยแล้วกันนะครับผู้การ นะครับ นะผมบอกเลยถ้ามีรัฐบาลชุดใหม่เนี่ยเตรียมตัวเลยครับ นะผมบอกเลยจะเข้มข้นกว่าเดิมอีกเยอะนะผมเข้าถึงสภาเลยแล้วกันนะ นะครับ ถ้ามีรัฐบาลชุดใหม่นี้มาบริหารประเทศนะครับเตรียมตัวเลย นะผมคงไม่แค่ไลฟ์สดธรรมดานี่แหละครับผมต้องเข้าถึงสภาแน่นอน นะครับ นะในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดในการกวดขันวินัยจราจรเนี่ยมันต้องมี มีเหตุมีอะไรบ้างนะมันเหมาะสมหรือไม่วันเวลานะครับนะในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมัน มันใช่หรือไม่นะครับ เนี่ยดูนะฮะ รถสิบล้อรถหกล้อรถขนส่งสินค้าอะไรต่างๆที่เป็นรถล่องนะฮะเวลาเนี้ย จะมีการใช้เรียกว่า เยอะมากนะครับ ใช้เส้นทางนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมและให้กำลังใจนะครับเนี่ยไหมมีรถขนส่งรถโอ้โหเยอะแยะครับ ใช้รถใช้ถนน ครับผม พอดีมีการโทรเข้ามา อย่าเพิ่งโทรเข้ามาโอ้นะ ต้องขออภัยด้วยครับผม โทรศัพท์โทรเข้ามาครับผม เจ้าหน้าที่นะครับสภ.เฉลิมพระเกียรตินะครับก็มีกล้องนะครับอะไร แคมแคมแคมราเลยครับอ่านะเปิดนะมีไฟติดทั้งสองนายนะครับที่รอโบกรถนะฮะเมื่อกี้เอ่อเนี่ยสารวัตรจราจรนะครับท่านก็เนี่ยครับมาดูแลก็ถือว่าโอเคครับนะส่วนหนึ่งที่ผมชื่นชมนะสภ.เฉลิมพระเกียรตินี่คือ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ที่ตั้งจุดตรวจเนี่ยพยายามที่จะทำให้ เขาเรียกอะไรครบตามกฎระเบียบนะของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะผบตรนะครับที่กำหนดไว้ในการตั้งจุดตรวจอย่างเช่นป้ายนะครับก็จะมีป้ายบอกล่วงหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับอยู่ทางนู้น นะครับ แต่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับอยู่ไกลนู้นนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของ ป้ายจุดตรวจ ต่างๆนะครับแล้วก็พนักงานจราจรเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะมีกล้องแคมรา นะครับ ติดหน้าอกทุกนายนะวันนี้เปิด วันนี้ติดนะมีไฟแต่วันก่อนๆเนี่ยที่ผมมาไลฟ์สดไม่มีเปิดไฟนะ นะแล้วมีกล้อง ซี ซี ที วี นะครับแล้วก็จะมีสารวัตรจราจรนะครับที่ท่านยืนกำกับและดูแลอยู่ นะครับ นะคือท่านเป็นฝ่ายปฏิบัตินะครับก็ว่ากันไปนะผม ไม่รบกวนการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะแล้วไม่สอบถามด้วย นะเพราะว่าท่านบอกว่าได้รับอนุญาตจากผู้การจังหวัด ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าวันนี้การปฏิบัติหน้าที่แต่ละวันในควรกวดไขวินัยจราจรเนี่ยที่ท่านออกมาปฏิบัติหน้าที่เนี่ย นะถ้ามัน มันเอ่อเรียกอะไรไม่ถูกต้องหรืออย่างไรเนี่ยนะ ก็ผู้การจังหวัดก็ ก็ต้องก็ต้อง เอ่อรับด้วยนะครับ นะถ้าดีก็คือรับความดีความชอบด้วยกันแต่ถ้าผิดก็ต้องรับรับผิดด้วยอะครับไม่ใช่รับชอบอย่างเดียว นะคือ ก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะ ยังไม่ไลฟ์สดเนี่ย ไม่มีเจ้าหน้าที่มาโบกนะผมพูดตรงๆนะจริงๆผมให้เกียรตินะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่แล้วนะฝ่ายจราจรเนี่ยผมพูดเรื่องจริงนะครับ นะจะไม่มีเจ้าหน้าที่มาโบกนะพอผมไลฟ์สดปุ๊บเริ่มมีแล้วนะมีเจ้าหน้าที่มายืนโบกตรงสี่แยกเพราะไฟมันมันเป็นไฟจราจรที่เนี่ยเปิดกระพริบอยู่แบบนี้ เห็นไหมครับนี่ตอนนี้คือผมมาไลฟ์สดปุ๊บมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาคอยโบก ประมาณนี้ นะครับ นะอันนี้กล้องไม่รู้ใช้ได้ไม่ได้นะครับอยู่สูงมากนู่น นะอยู่บนฟ้านู่น นะครับ อ่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ก็เอาไปประกอบอีกนะครับว่าสิ่งที่ผมได้ร้องเรียนผู้การจังหวัดเนี่ยนะครับก็คือ เอ่อเขาเรียกว่ามี มีการตั้งทุกวันจริงๆอ่ะ นะครับ โทษนะครับผมอาจจะขยับกล้องเร็วนิดนึงนะฮะ มันจะมีคือไฟแดงอะครับตามสามแยกสี่แยกไฟแดงเนี่ย จริงๆอ่ะทางผมไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ใช่ข้าราชการนะ แต่ว่ามีพรบ เขาเรียกว่า พบตร สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ นะทุกยุคทุกสมัยเนี่ยบอกว่าทางโค้งทางแยก ทางโค้งทางแยกสามแยกสี่แยกไฟแดงเนี่ยไม่ควรที่จะมาตั้งด่านหรือกวดขันวินัยจราจรเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นพื้นที่ที่ เขาเรียกอะไรมีโอกาสเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุนะครับ แต่นี้ก็ยังยัง ก็คำสั่งก็คือคำสั่งนะครับ นะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติก็น่าจะ น่าจะใหญ่กว่าคำสั่งหรือไม่นะครับ นะ นะครับ ผู้ควบคุมด่านก็พันตำรวจโท ปาจิม จันดิบเหมือนเดิมครับ นะท่านสารวัตรนะ ปาจิมจันดิบ นะครับ สภ.เฉลิมพระเกียรตินะครับ กวดขันวินัยจราจรครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายป้ายให้นะครับว่าเป็นเป็นจุดตรวจกวดขันวินัยจราจร เนี่ย และ ปราบปรามอาชญากรรม แต่เวลาเรียกรถเนี่ยครับตรวจพรบ ภาษีขาดพรบขนส่งใบขับขี่ ประมาณนี้เป็นต้น จริงๆกฎหมายเขาบอกว่า เอาเรื่องกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาบอกว่า นะครับคือประชาชนมีสิทธิเสรีภาพในการใช้รถใช้ถนน นะครับมีสิทธิเสรีภาพใช้รถใช้ถนนนะครับ แล้วก็มีพรบทางหลวงครับ มาตราสามสิบเก้า บอกว่า ห้ามผู้ใดนำสิ่งของ ของมีคมแหลมหรือพวกนี้ครับสิ่งของมามาวางขัดขวาง การจราจร นะครับมาวางบนทาง นะครับการจราจรนะ มีความผิดนะครับตามมาตราสามสิบเก้ากรมทางหลวงฉะนั้นประเด็นสำคัญคือ ควรที่จะ การที่มาตั้งจุดตรวจต้องไม่มีข้อยกเว้นนะครับก็ต้องมีใบอนุญาตหรือไม่ ต้องต้องขออนุญาตจากกรมทางหลวงนะครับ ว่ากันไปครับ คันนู้นก็ชะลอชะลอ ว่ากันไป เดี๋ยวสังเกตการอีกสักนิดหนึ่งครับผมจะเอาไปประกอบนะครับว่า มีการตั้ง จุดตรวจ เกือบทุกวันนะ เมื่อวานก่อนผมผ่านมาก็เจอวันนี้ก็อีกแล้วครับ นะครับก็คือเวลาเดียวกันครับ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สภ.เฉลิมพระเกียรติ สวัสดีครับสวัสดีครับ ถ้าใครสวัสดีก็คือไม่ต้องเรียก ถ้าใคร อัธยาศัยยิ้มแย้มแจ่มใสอย่างนี้โจรรู้หมดนะครับว่าเอ่อถ้าเปิดกระจกแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสสวัสดีครับตำรวจก็ปล่อยหมด แล้วถ้าถามว่าไอ้คนนั้นเนี่ยมันขนยาบ้าทำไง นะ เนี่ยตำรวจเนี่ยนะใช้ดุลพินิจยังไงหรือใช้เรียก เอ่อเรียกว่าอะไรนะการสังเกตการการ เอ่อ เหตุอันควรเชื่อหรืออะไรยังไง นะถ้าขับผ่านเนี่ยขนยาบ้าสักล้านเม็ดเนี่ยนะโดยการเปิดกระจกแล้วก็สวัสดีตำรวจยิ้มแย้มแจ่มใสตำรวจก็เชิญครับอย่างเงี้ย ฮะมันจะปราบปรามอาชญากรรมยังไงครับถ้าสมมติขนอาวุธเนี่ย นะ คือโจรมันไม่ได้โง่นะครับผมบอกเลยนะตำรวจมันคือมาตั้งกวดขันวินัยจราจรปราบปรามอาชญากรรมเนี่ยคือผมบอกเลยตำรวจไม่โง่ แต่ไอ้โจรน่ะไม่โง่ไอ้คนคนขนยาขนอาวุธ หรือทำผิดกฎหมายเขาไม่ได้โง่นะ นะผมบอกเลยฉลาดกว่าตำรวจด้วยนะผมพูดตรงๆนะ ถ้างั้นน่ะมันก็คงจะหมดสิ้นไปแล้วแหละยาบ้าอาชญากรรม แปลว่าฉลาดกว่าตำรวจ ฉลาดยังไงคือดูพฤติกรรมตำรวจครับ ตำรวจเรียกโบกปุ๊บเปิดกระจก สวัสดีครับอ่อนน้อมถ่อมตนอ่าเชิญครับเชิญครับอย่างเงี้ย เข้าใจไหม ผมบอกเลยโจรน่ะมันไม่โง่ คนค้ายาบ้าก็ไม่โง่ผมถามเป็นคนค้ายาบ้าจะขับรถเข้าด่าน มันไม่โง่หรอกครับไอ้ที่โดนเนี่ยเพราะโดนกลั่นแกล้งกันน่ะขัดผลประโยชน์กัน ผมบอกเลยคนขนยาบ้ามาอ่ะแค่ผมเนี่ยมือสมัครถ้าถ้าผมคิดเล่นๆนะถ้าผมขนยาบ้ามาเนี่ย ผมถามหน่อยผมจะขับมาเดี่ยวๆไหมผมก็ต้องมีคันหน้าก่อนนะนำหน้าไปก่อนนะ ใช่ไหม อ่านี่คือพูดพูดถึงเฉยๆนะเหมือนกับเออเรากำลังเรียนรู้เรื่องพฤติกรรมของพวกกระทำผิดกฎหมายหรือพวกโจรนะ ก็จะมีนำหน้าก่อนหนึ่งคันสเกลหน้าก่อนขับไปก่อน พอกลับไปเสร็จเพื่อขับตาม นะครับถ้ามีด่านก็ส่งซิกกันโทรบอกกันแค่นั้นเอง นะมันไม่แล้วประเด็นสำคัญอ่ะด่านตรงไหนมีเนี่ยมันเช็คเส้นทางหมดแหละ นะมันไม่มาหรอก นะครับ นะนี่ก็เล่าสู่กันฟังอะนะผมอันนี้พูดถึงพฤติกรรมแบบง่ายๆว่าไอ้พวกขนยาบ้าอาวุธ อาวุธ เถื่อนหรืออะไรแล้วแต่หรือก็ทำผิดกฎหมายก็ไม่ขับผ่านด่านหรอกน้อย นะเรื่องอาชญากรรมใหญ่ๆเนี่ยเขาก็เขาก็ฉลาดกว่าเยอะ นะเห็นไหมดูภาษงภาษีมันก็ไม่ใช่ว่าจะดูแค่เรื่องเกี่ยวกับจราจร กวดขันวินัยจราจรและอาชญากรรมแต่เสือกไปตรวจเรื่องพรบเรื่องภาษีพวกภาษีต่อหรือยัง มีป้ายทะเบียนไหมไฟวิบวับเวิบวับไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ดูได้รับอำนาจจากกรมขนส่งหรือไม่นะครับก็ว่ากันไป นะสภ.เฉลิมพระเกียรติครับสภ.เฉลิมพระเกียรติครับผม ตะโก รถตู้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าถ้าเป็นรถพวกรับผู้โดยสาร ล่องนะ หนึ่งคือ มันจะมีด่านด่านไหนเจอก่อนก็จะไปขอใบสั่งหรือให้เขียนใบสั่ง ว่าประกอบการขนส่งโดยไม่รับอนุญาต แล้วก็ผ่านทุกด่านเมื่อมีใบสั่งแล้ว ประมาณนี้นี่เรื่องจริงครับ นะ อันนี้คือที่ไม่ไม่เลี้ยวเข้าด่านแต่แรกก็เนื่องจากว่าอาจจะมีใบ ใบภาษีแล้ว นะเจ้าหน้าที่ตำรวจผมไม่คุยด้วย ไม่ต้องไปถามไม่ต้องไปคุยด้วย สารวัตรเดินถ่าย เดินถ่ายรูป เอากันไปเห็นไหม เห็นไหมคนขับรถล่องก็รู้ครับนะเจ้าของรถตู้เขาก็เดินไป นะครับเดินไปก็เขียนใบสั่งอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็ เสียสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยแล้วก็ขับต่อไปได้ก็เอาไปอ้างด่านอื่นๆได้ สภ.เฉลิมพระเกียรติครับสามแยกตะโก ครับผม ก็ขยันครับขยันตั้งอยู่ทุกวัน เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา นะครับกล่าวอ้างว่าผู้การจังหวัดรับให้อนุญาตนะครับ ก็เดี๋ยวตรวจสอบกันไปอะครับ นะครับเดี๋ยวตรวจสอบกันไปตั้งทุกวันอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมมีผมมีเทคนิคการตรวจสอบไม่ยากครับผมบอกเลย ผิดถูกทุจริตไม่ทุจริตเดือดเถื่อนไม่เถื่อนลอยไม่ลอยผมมีเทคนิคการตรวจสอบครับ แป๊บเดียวรู้เรื่อง แต่ผมไม่บอกครับเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจ เป็น เอฟ ซี ผมเยอะครับในสภ.นี้ก็เยอะในด่านนี้ก็เยอะ นะผมไม่บอกผมตรวจสอบผมบอกเลยนะเดี๋ยวจะตายน้ำตื้นเอานะผมบอกให้ นะ ผมบอกให้นะเดี๋ยวตายน้ำตื้นนะเดี๋ยวผมมีวิธีแต่ผมไม่บอกนะตามนี้ โอเคนะครับฝากไว้ก่อนนะครับสภ.เฉลิมพระเกียรติตะโก นะครับสามแยกตะโกตั้งเกือบทุกวันครับ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ นะเดี๋ยวมีโอกาสนะครับตอนนี้ผมเก็บข้อมูลก่อน ผมเก็บข้อมูลก่อนเดี๋ยว พบกันแน่นอนนะครับ นะเดี๋ยวเบื้องต้นส่งให้ผู้การจังหวัดตรวจสอบก่อนว่าได้รับได้ขออนุญาตและได้อนุมัติ จริงหรือไม่นะครับอันดับแรก นะแล้วต่อไปก็เดี๋ยวเจอช็อตเด็ดแน่นอนครับนะเจอช็อตเด็ดแน่นอนครับผม โอเค ครับผมสภ.ตะโกไอ้สภ.เฉลิมพระเกียรตินะครับ นะสภ.เฉลิมพระเกียรติ สามแยกตะโกนะครับเส้นสองสี่ นะครับเดชอุดมโชคชัยครับผม นะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจะพา หาความจริงไม่นานนี้ นะเดี๋ยวรู้ครับเดี๋ยวรู้ครับเดี๋ยวถึงบางอ้อแน่นอนครับนะ นะถ้าผมอยากรู้อะไรเนี่ยแล้วก็บอกได้เลยว่าไม่ต้องห่วงครับผมจะได้คำตอบแน่นอนนะคอยดูนะครับได้คำตอบแน่นอน แล้วก็บอกได้เลยว่าแม้แต่ทุจริตหนึ่งบาทเนี่ย คุณเตรียมตัวเลยครับ นะครับโอเค เดี๋ยวพบกันนะครับในคลิปหน้าครับผมพบกันในคลิปหน้าครับเดี๋ยวตามติดตามกันต่อสภ.เฉลิมพระเกียรตินะครับ ผมจะไม่ปล่อยแน่นอนครับ เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ